ณเมืองสังขบุรีที่ในตอนนี้เกิดอาเพศจากสงครามใหญ่จนผู้คนล้มตายมากมาย กษัตริย์คำสิงห์ผู้ครองเมืองสังขบุรีจึงได้ปรึกษาเหล่าปุโรหิตถึงแนวทางการแก้ไข โดยหารู้ไม่ว่าปุโรหิตได้วางแผนชั่วร้ายพูดเท็จว่า ต้องจับตัวพระธิดาเวลุลีผู้มีชะตาต้องกับหลักเมืองมาบูชายันเป็นบัตรพลีบ้านเมืองถึงจะพ้นจากความวิบัติ
ท่านพ่อ ยายท่านถึงได้เชื่อคำของปุโรหิตชั่ว ตรองดูสักนิดเถิด ต่อให้ท่านสังเวยชีวิตข้า บ้านเมืองก็จะยิ่งวิปริตแปรปรวนกว่าเดิมนะเพคะ
ไม่ได้นะพระเจ้าค่ะ อย่าพระทัยอ่อน หากพิธีบูชายังไม่สำเร็จแล้วก็บ้านเมืองนั้นก็จะต้องพบกับความล่มจมในที่สุดทรงไตร่ตรองให้ดีเถิดเพื่อชาวเมืองทั้งหลายนะพระเจ้าค่ะ เมรุรี พ่อขอโทษนะ พ่อจำเป็นต้องทำจริงๆเริ่มพิธีกันได้แล้ว ทหารจุดไฟเผาเจ้าหญิงเมรุรีเดี๋ยวนี้
แต่ทันใดนั้นเองร่างของเจ้าหญิงเวลุลีที่ถูกจับมัดก็หายตัวไปอย่างปริศนาท่ามกลางสายตาของทุกคนที่มองมายังลานพิธี โดยไม่มีใครรู้เลยว่าได้มีชายหนุ่มรูปงามกายสีทับทิมได้ลักพาตัวเจ้าหญิงเวลุลีหนีจากเมืองสังขบุรีลงมายังรอยแยกที่เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์และโลกใต้พิภพเอาไว้
เอ๊ะ ข้าควรจะถูกไฟคลอกตายไปแล้วนี่ ท่านคือใครกันเจ้าคะ เทวดาหรือว่ายมบาลที่มารับวิญญาณของข้า
ข้าคือพระยมราชเจ้าแห่งนรกโลกันหรือก็คือเทพแห่งความตาย ที่บิดาของเจ้ากล่าวอ้างถึงน่ะสิ แล้วก็เจ้าน่ะยังไม่ตายหรอกนะ เจ้าหญิงเวรุรี
เมื่อพยมช่วยเหลือเจ้าหญิงพระเวลุลีมาได้ด้วยบุพเพสันนิวาสแต่ปางหลังทำให้ทั้งสองเกิดความรู้สึกที่ดีต่อกัน พระยมจึงยกเจ้าหญิงเวลุลีเป็นชายาแห่งยมโลกเพียงหนึ่งเดียวไม่นานหลังจากอยู่ร่วมกันมาหลายปีในยมโลก เจ้าหญิงเวลุลีก็มีโอรสกับพระยมราชหากแต่ด้วยความที่นางยังคงเป็นมนุษย์ที่เคยอยู่ในเวียงวังสวยงาม จึงมีบ่อยครั้งที่เจ้าหญิงเวลุลีนั้นแสดงท่าทางที่ไม่ค่อยเป็นสุขเท่าใดนักที่อยู่ๆชีวิตของนางต้องมาอยู่ในโลกที่ค่อนข้างมืดและคับแคบ แม้ว่าสถานที่ที่นางอยู่ร่วมกับพระยมราชนั้นจะเป็นวิมานสวยงามยิ่งกว่าวังที่นางเคยอยู่บนโลกมนุษย์เสียอีก
เบรุรี เจ้าเหม่อลอยอีกแล้วเบื่อยมโลกแล้วใช่หรือไม่
ขออภัยเพคะท่านพี่ พอข้าเห็นหน้าลูกอยู่ๆข้าก็คิดถึงท่านพ่อ แล้วก็ท่านพี่สุพันธลิกาพี่สาวของข้าไม่รู้ป่านนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง
เลิกคิดถึงเรื่องนั้นเถอะ พี่ว่าพี่รู้แล้วล่ะว่าจะตั้งชื่อลูกของเราว่าอะไรดี
ชื่ออะไรเหรอเพคะ
พี่ตั้งชื่อลูกของเราสองคนไว้ว่า นิรยะเพราะว่าลูกของเรานั้นอาจจะไม่ได้มีชีวิตอย่างสุขสบายเหมือนเด็กคนอื่นบนโลกมนุษย์แต่พี่ก็ขอให้ลูกของเรานั้นเป็นที่น่าเคารพยำเกรงของวิญญาณในภพภูมินรก
เวลาผ่านไปหลายพันปีนรกเมื่อเจ้าชายนิรยะเจริญวัยเหมือนกับมนุษย์วัยรุ่นเจ้าชายนิรยะมีหน้าที่คอยช่วยเหลือพระยมราชพิพากษาวิญญาณ แม้เจ้าชายนิรยะจะรูปงามแต่ก็วางท่าหยิ่งผยองหน้าเกรงขามและฉลาดปราดเปรื่องไม่ผิดจากพระยมราชที่สำคัญยังมีพลังวาจาสิทธิ์ที่ไม่ว่าใครได้ฟังก็ต้องยอมสยบทำตามที่เจ้าชายสั่งทุกอย่างจนพระยมราชที่บางครั้งติดภารกิจอื่นก็มักจะวางใจให้เจ้าชายนิรยะตัดสินคดีวิญญาณแทนพระองค์
แย่แล้วพระเจ้าค่ะยมราชเจ้าชายนิรยะ เกิดเรื่องอะไรขึ้นสุวรรณ วิญญาณของนางบูรินที่เจ้าชายนิรยะเพิ่งตัดสินโทษให้เขาถูกไฟนรกเผาจนครบพันปีความจริงแล้วน่ะเป็นเรื่องเข้าใจผิดพระเจ้าค่ะวิญญาณของนางบูรินประกอบแต่กรรมดีมาตลอดไม่เคยสร้างกรรมชั่วใดๆเลยพระเจ้าค่ะ
วิญญาณสาวบริสุทธิ์ที่มีชื่อว่าบัวลินถูกนิรยบาลพาตัวกลับมาให้สภาพที่สะบักสะบอมเพื่อพิจารณาคดีใหม่อีกครั้ง ผลการตัดสินที่ควรจะออกมาในตอนแรกออกมาว่านางควรได้ไปเกิดเป็นเทพธิดามีทรัพย์สมบัติพรั่งพร้อมวิญญาณของบัวลินที่รู้ความจริงก็เกิดความแค้นต่อเจ้าชายนิรยะไม่น้อย
เอาละ ข้าต้องขอโทษแทนเจ้าชายนิรยะโอรสของข้าด้วยนะ โบรินไม่ว่าเจ้านั้นจะปรารถนาสิ่งใดก่อนจะไปบังเกิดเป็นรูปกายใหม่ข้าจะให้เจ้าโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆ
ข้าขอจากท่านเพียงสองประการพระยมราชจะประทานให้ข้าได้จริงๆใช่หรือไม่เพคะ
โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆเจ้าจงกล่าวพรนั้นออกมา
ประการแรกข้าไม่ขอเสวยชาติเป็นเทพธิดาบนสวรรค์แต่ขอไปเกิดเป็นมนุษย์อยู่บนดินแดนเมืองศรีหสะ มีสมบัติและข้าทาสบริวารพรั่งพร้อม
ย่อมได้ แล้วพรประการสุดท้ายล่ะ
ประการที่สองข้าขอสาปให้เจ้าชายนิรยะบุตรของท่านจงตายด้วยเปลวเพลิงจากพระหัตถ์ท่าน และไปเกิดเป็นมนุษย์ชดใช้ในสิ่งที่ทำไว้กับข้า เขาจะมีหน้าตาอัปลักษณ์จนไม่มีผู้ใดเชื่อในสิ่งที่เขาพูดเหมือนตอนที่เขาพิพากษาคดีในแดนนรก จะมากเกินไปแล้วนะ ลูกของข้าไม่ได้ตั้งใจ
เวรุรีเจ้าเฉยไว้ก่อน จงกล่าวต่อมาได้บุรินทร์แล้วเจ้า มีทางแก้คำสาปนั้นหรือไม่
เจ้าชายนิรยะจะพ้นคำสาปได้ก็ต่อเมื่อข้าได้ฆ่าเขาด้วยน้ำมือของข้าเอง
คำขอทั้งหมดของเจ้านั้น เจ้าจะเป็นไปตามนั้นไปได้แล้วล่ะเจ้าจงไปบังเกิดยังดินแดนมนุษย์เถิดบุรินทร์
นิรยะดวงใจของแม่ นี่เจ้าจะต้องออกจากอกแม่ไปนานแสนนานเชียวหรือ
ลูกทำร้ายนางโดยที่นางไม่ได้ทำความผิดถึงจะไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าลูกก็สมควรแล้วล่ะที่ถูกสาปเช่นนั้นลูกจะไปเกิดที่โลกมนุษย์เพื่อชดใช้กรรมที่เคยทำไว้กับนาง ที่ลูกพูดมา มันสมควรแล้วล่ะไม่รู้ดี นิรยะ ถึงแม้ว่าเจ้านั้นจะพลัดจากบ้านเกิดไปเป็นมนุษย์ธรรมดา แต่เมื่อถึงเวลาพอสมควรแล้วความทรงจำและพลังพิเศษของเจ้าทั้งหมดนั้นจะกลับคืนมา ในยามที่เจ้าต้องการความช่วยเหลือมากที่สุด นิรยะลูกข้า
ทันทีที่พระยมราชกล่าวจบเจ้าหญิงเวลุลีทำได้เพียงเบือนหน้าหนีเมื่อเปลวเพลิงนรกจากพระยมราชค่อยๆแผดเผาร่างชายมนุษย์กึ่งเทพจนขาดใจตาย ก่อนที่ดวงจิตของเจ้าชายนิรยะจะล่องลอยขึ้นไปเกิดบนโลกเป็นไปตามคำสาปของนางบัวลิน วิญญาณของเจ้าชายนิรยะนั้นไปเกิดในครรภ์ของเจ้าหญิงสุพรรณลิกาพี่สาวเจ้าหญิงเวลุลี แต่ถึงอย่างนั้นเองในวันที่นิรยะเกิดมานั้นแทนที่สถานที่เกิดจะเป็นพระราชวังใหญ่โตแต่เขากลับต้องมาเกิดอยู่ในคุกหลวงใต้ดินสกปรก เพราะหลังจากพิธีบูชาเจ้าหญิงเวลุลีในครั้งนั้นไม่กี่ปีให้หลังเหล่าปุโรหิตอำมาตย์ทรยศนั้นได้ยึดอำนาจราชบัลลังก์สังขบุรีจับทั้งกษัตริย์คำสิงห์และเชื้อพระวงศ์ขังคุกใต้ดิน ซ้ำร้ายเจ้าชายนิรยะยังอาภัพเกิดมามีหน้าตาอัปลักษณ์ตามใบหน้าและลำคอมีแผลผุพองราวกับถูกไฟคอกมาตั้งแต่เกิดบิดาของเขาเสียชีวิตด้วยพิษไข้ตั้งแต่นิรยะอายุเพียงห้าขวบและยังต้องถูกทาสชั้นเลวในคุกกลั่นแกล้งตามคำสั่งของปุโรหิตชั่วที่ตอนนี้ได้ขึ้นครองบัลลังก์แทนกษัตริย์คำสิงห์
พวกเจ้าทำไมถึงต้องทำร้ายลูกของข้าขนาดนี้
มันเพิ่งทำสินค้าที่ต้องนำไปส่งในพระคลังเสียหายองค์เหนือหัวสั่งให้พวกข้าลงโทษมาได้ตามใจชอบ เฮ้ยมานี่ อย่าบังอาจมาถูกตัวข้ากับพระมารดา พวกทาสชั้นเลว อุบะตอนนี้เจ้าน่ะไม่ใช่เจ้าชายอีกแล้วล่ะแต่เป็นแค่นักโทษธรรมดาปากดีแบบนี้เนี่ยเอามันไปตัดลิ้นทิ้งเลยดีกว่า
ซึ่งเมื่อความอดทนของเจ้าชายตกยากอย่างนิรยะสิ้นสุดลงทำให้เขาเกิดบันดาลโทสะพลั้งมือฆ่าทาสชายคนที่แกล้งเขาในคุกจนตาย เจ้าหญิงสุพันธลิกาจึงรีบให้นิรยะรีบหนีออกไปให้ไกลจากสังขบุรีเพื่อให้พ้นจากการถูกทหารของกษัตริย์องค์ปัจจุบันตามล่า นิรยะจึงได้หนีไปเป็นกุลีแบกหามบนเรือสำเภาสินค้าแม้จะเหนื่อยตรากตรำแต่สำหรับนิรยะก็ยังถือว่าดีกว่าอยู่ในคุกหลวงเป็นไหนๆ
เอ็งน่ะมาใหม่ใช่หรือไม่ไอ้หนุ่ม แล้วเอ็งชื่ออะไรอ่ะ ข้า เออ ข้าชื่อว่านิรยะ โอ้โหยเรียกยากชะมัดเลย งั้นข้าจะเรียกเอ็งว่าไอ้นินกันละกันนะไปช่วยไอ้เขียวแบกกระสอบแล้วค่อยรีบมากินข้าวกินปลา พวกเราต้องรีบเดินทางไปขายสินค้าอีกเมืองหนึ่งเชียวนะเว้ย คราวนี้ไปที่เมืองอะไรเหรอครับท่านนายเรือ ครั้งนี้จะเดินทางข้ามมหาสมุทรไปที่เมืองศรีหัสสะนะสิ เร็วๆเข้าล่ะอย่าชักช้าเชียว เดี๋ยวก็ไปทันเวลาขายสินค้าพอดี
ในค่ำคืนที่นิรยะกำลังหลับพักผ่อนร่วมกับกุลีแบกหามคนอื่นนั้นในนิมิตนิรยะก็ได้เห็นภาพของชายรูปงามเหมือนกับเทพองค์หนึ่งที่มีกายสีทับทิมมาหาตัวเขา เป็นพระยมราชที่ปรากฏตนเพื่อฟื้นความทรงจำบางส่วนและเล่าในสิ่งที่เจ้าชายนิรยะควรจะต้องทำเพื่อลบล้างคำสาปของตัวเอง
นิรยะเอ๋ยการที่เจ้าเกิดใหม่มาพร้อมกับความลำเค็ญนั้นเป็นไปตามคำสาปของนางบัวรินที่พ่อเองก็ไม่อาจผ่อนให้เบาบางลงได้ พ่อต้องขอโทษเจ้าด้วยนะ ที่พ่อไม่ได้มาช่วยเหลือเจ้าตั้งแต่แรกมันผิดกฎของทั้งสามโลกอย่างร้ายแรง หากนี่เป็นเพราะบาปกรรมของข้าแต่หนหลังแล้วก็ ข้าสามารถชดใช้ ให้วิญญาณของนางบัวรินได้ยังไงบ้าง นิรยะโอรสของข้าเอ๋ยจงฟังให้ดี วิญญาณของนางบูริน ผู้ที่ได้สาปเจ้าณตอนนี้ ได้ไปเกิดใหม่เป็นมนุษย์ในเมืองศรีหัสสะ เมืองค้าขายที่เรือลำนี้กำลังจะเดินทางไปถึง นอกจากเจ้าจะต้องตามหานางเพื่อขออโหสิกรรมแล้วเจ้าจะต้องมาเผชิญหน้ากับภารกิจสามประการ เพื่อนำพลังวาจาสิทธิ์ที่ควรเป็นของเจ้ากลับคืนมา นี่แหละเมืองศรีหัสสะ พวกเรามาถึงกันแล้ว เตรียมบอกธงให้นายด่านเมืองรับรู้โดยเร็วพวกเอง
รุ่งเช้าสำเภาสินค้าที่นิรยะก็ได้แล่นมาถึงเมืองศรีหสะรอบเมืองนั้นเต็มไปด้วยทะเลเพลิงน้ำกรดเพื่อป้องกันไม่ให้คนนอกหรือศัตรูบุกโจมตีเมืองได้ง่ายๆยกเว้นแต่เชื้อพระวงศ์รวมถึงเรือสินค้าสำคัญที่มีธงสัญลักษณ์แจ้งแก่นายด่านทะเลน้ำกรดก็จะแหวกทางให้เรือนั้นเข้าไปในเมืองเพื่อจอดเทียบท่าได้โดยง่าย
เนี่ยน่ะเหรอเมืองศรีหัสสะนางโบรินผู้นั้นจะเกิดเป็นผู้ใดกันแต่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามข้าจะต้องตามไถ่บาปที่เคยทำไว้กับนางโดยเร็วให้จงได้